ออนซอนหลายพี่น้อง ออนซอนคักหลายยายแกก็เพิ่งจะไปครั้งแรกจ้า ก็ได้เป็นบุญตาหลายพี่น้อง สาธุนำกันจ้า ช่วงเพิ่นทำพิธีอยู่นะพี่น้อง เป็นอีหยังที่มหัศจรรย์มากเลยจ้า พระอาทิตย์ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปแรกที่ยายแกลงไปจ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่สองพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นกำลังจะเอากุณาโลมเข้าที่พระเศียรพอดี ออนซอนหลายพี่น้อง ออนซอนคักหลายยายแกก็เพิ่งจะไปครั้งแรกจ้า ก็ได้เป็นบุญตาหลายพี่น้องจ้า
แดดพี่น้อง ตอนนี้แดดออกมาแล้วจ้า พอเสร็จงานแล้วไหมจ้า เสร็จงานแล้วก็เริ่มมีแดดแล้วจ้า
คลิปนี้ยายแกก็ขอจบคลิปแค่นี้ได้จ้าเด้อ
เป็นอิหยังที่มหัศจรรย์มากเลยพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆจ้าที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ
แดดเริ่มออกแล้วจ้า
ขอบคุณมากๆนะคะ วัดบ้านหนองแซง อยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง อยู่หนองวัวซอนะจ้า ใส่รถเครนนะพี่น้องเนาะ ใส่เครนยกขึ้น พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้ตั้งอยู่ที่วัด วัดราษฎรสงเคราะห์จ้า วัดป่าบ้านหนองแซง ของหลวงปู่เสนจ้า พิธีธรรมยกกุลาโลมขึ้นพระเศียรของพุทธรูปองค์ใหญ่จ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งงานพิธียกกุลาโลมขึ้นที่พระเศียรของพระพุทธรูปองค์ใหญ่จ้า
ตอนนี้แดดออกมาแล้วจ้า จ้า เพชรพลอยเข้าไปสั่น เอาไปเสียงพระเศียรของพระพุทธรูปใหญ่จ้า
อันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วจ้า
พอเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เพิ่น ใส่กุณาโลมได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วพาพี่น้องมาเบิ่งงานพิธียกกุลาโลมขึ้นที่พระเศียรของพระพุทธรูปองค์ใหญ่จ้า
อิหยังกับ เมื่อกี้น่ะบ่มี ตอนนี้แดดออกมาแล้วจ้า
วัดบ้านหนองแซง อยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง อยู่หนองวัวซอนะจ้า ก็เลยได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำ ช่วงเพิ่นทำพิธีอยู่นะพี่น้อง เพิ่นก็จะตีฆ้อง สาธุนำกันจ้า ช่วงเพิ่นทำพิธีอยู่นะพี่น้อง เป็นอีหยังที่มหัศจรรย์มากเลยจ้า พระอาทิตย์
จ้า เพชรพลอยเข้าไปสั่น เอาไปเสียงพระเศียรของพระพุทธรูปใหญ่จ้า
อันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วจ้า
พอเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เพิ่น ใส่กุณาโลมได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว
อิหยังกับ เมื่อกี้น่ะบ่มี พระอาทิตย์นะคะ
ออนซอนหลายพี่น้อง
พระจันทร์นะคะ
ออนซอนคักหลาย ยายแกก็เพิ่งจะไปครั้งแรกจ้า ก็ได้เป็นบุญตาหลายพี่น้อง สาธุนำกันจ้า ช่วงเพิ่นทำพิธีอยู่นะพี่น้อง เป็นอีหยังที่มหัศจรรย์มากเลยจ้า พระอาทิตย์ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปแรกที่ยายแกลงไปจ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่สองพี่น้อง ก็ได้ไปเห็นได้ไปร่วมงานกับเพิ่นจ้า ก็เลยได้ถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งนำ ออนซอนหลายพี่น้อง สาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยได้ถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งนำ ช่วงเพิ่นทำพิธีอยู่นะพี่น้อง เพิ่นก็จะตีฆ้อง ออนซอนหลายพี่น้อง ออนซอนคักหลาย ยายแกก็เพิ่งจะไปครั้งแรกจ้า ก็ได้เป็นบุญตาหลายพี่น้อง ตีฆ้องตีกลองตลอดเวลาเลยจ้า นี่พี่น้อง พระอาทิตย์นี่ ว่ามันยามมื้อคืนพี่น้อง เหลียวเบิ่งคือจั่งดวงจันทร์เลยจ้า นี่พี่น้อง พระอาทิตย์นี่ ว่ามันยามมื้อคืนพี่น้อง เหลียวเบิ่งคือจั่งดวงจันทร์เลยจ้า พิธีธรรม ยกกุลาโลมขึ้นพระเศียรของพุทธรูปองค์ใหญ่จ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิ
งานเพิ่นก็
เอาจ้าพี่น้อง
เพชรพลอย
พี่น้อง ออนซอนหลายจ้า เพิ่งจะไปครั้งแรกพี่น้อง ยายแกเพิ่งจะไปครั้งแรก ออนซอนหลายพี่น้อง ออนซอนคักหลาย ยายแกก็เพิ่งจะไปครั้งแรกจ้า ก็ได้เป็นบุญตาหลายพี่น้อง สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปแรกที่ยายแกลงไปจ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่สองพี่น้อง วัดบ้านหนองแซง อยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง อยู่หนองวัวซอน่ะจ้า พิธีธรรม ยกกุลาโลมขึ้นพระเศียรของพุทธรูปองค์ใหญ่จ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิ ออนซอนหลายพี่น้อง ออนซอนคักหลาย ยายแกก็เพิ่งจะไปครั้งแรกจ้า ก็ได้เป็นบุญตาหลายพี่น้อง พี่น้อง ออนซอนหลายจ้า เพิ่งจะไปครั้งแรกพี่น้อง ยายแกเพิ่งจะไปครั้งแรก
จ้า เพชรพลอยเข้าไปสั่น เข้าไปเศียร พระเศียร
อันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วจ้า
พอเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ใส่กุลาโลมได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว วัดบ้านหนองแซง อยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง อยู่หนองวัวซอนะจ้า พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้ตั้งอยู่ที่วัด วัดราษฎรสงเคราะห์จ้า วัดป่าบ้านหนองแซง ของหลวงปู่เสนจ้า จ้า
พี่น้อง ตอนนี้แดดออกมาแล้วจ้า พอเสร็จงานแล้วไหมจ้า เสร็จ
คลิปนี้ยายแขก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ก็เลยได้ถ่ายวิดีโอไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำ ช่วงเพิ่นทำพิธีอยู่นะพี่น้อง เพิ่นก็จะตีฆ้อง
จ้า เพชรพลอยเข้าไปสั่น เข้าไปเสียงพระเศียร
อันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วจ้า
พอเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ใส่คุณาลงได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว วัดบ้านหนองแซง อยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง อยู่หนองวัวซอนะจ้า พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้ตั้งอยู่ที่วัด วัดราษฎรสงเคราะห์จ้า วัดป่าบ้านหนองแซง ของหลวงปู่เสนจ้า ตีฆ้องตีกลองตลอดเวลาเลยจ้า จ้า
พี่น้อง ตอนนี้แดดออกมาแล้วจ้า พอเสร็จงานแล้วไหมจ้า เสร็จ
คลิปนี้ยายแขก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ก็ได้ไปเห็นได้ไปร่วมงานกับเพิ่นจ้า ก็เลยได้ถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งนำ ออนซอนหลายพี่น้อง สาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า เพชรพลอยเข้าไปสั่น เข้าไปเสียงพระเศียร
อันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วจ้า
พอเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ใส่คุณาลงได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ
พระอาทิตย์นะคะ
ออนซอนหลายพี่น้อง
ไม่ใช่พระจันทร์นะคะ
ออนซอนคักหลาย ยายแขก็เพิ่งจะไปครั้งแรกจ้า ก็ได้เป็นบุญตาหลายพี่น้อง
จ้า เพชรพลอยเข้าไปสั่น เข้าไปเสียงพระเศียร
อันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วจ้า
พอเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ใส่คุณาลงได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนี่พี่น้อง พระอาทิตย์นี่ ว่ามันยามมื้อคืนพี่น้อง เหลียวเบิ่งคือจั่งอันดวงจันทร์เลยจ้า จ้า
พี่น้อง ตอนนี้แดดออกมาแล้วจ้า พอเสร็จงานแล้วไหมจ้า เสร็จ
คลิปนี้ยายแขก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า นี่พี่น้อง พระอาทิตย์นี่ ว่ามันยามมื้อคืนพี่น้อง เหลียวเบิ่งคือจั่งอันดวงจันทร์เลยจ้า สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปแรกที่ยายแขลงไปจ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่สองพี่น้อง ใส่รถเครนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เครนยกขึ้น
จ้า เพชรพลอยเข้าไปสั่น เอาไปเสียนพระเศียร
อันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วจ้า
พอเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ใส่กุณาลงได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ช่วงนี้เพิ่นกำลังจะเอากุณาลงเข้าที่พระเศียรพอดี วัดบ้านหนองแซง อยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง อยู่หนองวัวซอน่ะจ้ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ
จ้า เพชรพลอยเข้าไปสั่น เอาไปเสียนพระเศียร
อันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วจ้า
พอเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ใส่กุณาลงได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วจ้า
พี่น้อง ตอนนี้แดดออกมาแล้วจ้า พอเสร็จงานแล้วไหมจ้า เสร็จงาน
คลิปนี้ยายแขก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ออนซอนหลายพี่น้อง ออนซอนคักหลาย ยายแขก็เพิ่งจะไปครั้งแรกจ้า ก็ได้เป็นบุญตาหลายพี่น้อง พี่น้อง ออนซอนหลายจ้า เพิ่งจะไปครั้งแรกพี่น้อง ยายแขเพิ่งจะไปครั้งแรก พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้ตั้งอยู่ที่วัด วัดราษฎรสงเคราะห์จ้า วัดป่าบ้านหนองแซง ของหลวงปู่เสนจ้า
งานเพิ่นก็